โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก ว่าแต่พระเจ้าจอร์จนี่ใครนะ สวัสดีค่ะวิจาก channel Point View ค่ะ เชื่อว่าหลายๆคนนะคะ น่าจะเคยได้ยินคำว่าโอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก แล้วก็สงสัยว่าเอ๊ะพระเจ้าจอร์จนี่เป็นใครมาจากไหนเป็นกษัตริย์ประเทศอะไรกันแน่นะคะ ซึ่งมันก็มีคนนะคอมเมนต์ถามวิวมาเยอะมาก มีทั้งติดแฮชแท็กวิวเอ๋ยบอกว่าเถิดบ้างไม่ติดบ้างนะคะ ดังนั้นวิวก็เลยคิดว่าเอาละไหนๆก็ไหนๆและเราควรจะเก็บเรื่องพระเจ้าจอร์จมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะว่าสรุปแล้วคนคนนี้เป็นใครนะคะ ถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและก็ได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ ปกติแล้วเนี่ยนะคะ เวลาที่เราได้ยินคำว่าพระเจ้าแล้วตามด้วยชื่ออะไรสักอย่างเราก็จะรู้ใช่ไหมว่า คนคนนั้นเนี่ยเป็นกษัตริย์สักประเทศหนึ่งในโลกนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เพื่อนบ้านเราใกล้ๆแถวขอมก็จะมีพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ข้ามไปทางยุโรปเราก็จะเห็นพระเจ้าหลุยที่ 14 พระเจ้าฟิลิปที่ 2 อะไรเงี้ยเต็มไปหมดเลยนะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะ ถ้าเรามาดูโครงสร้างของชื่อเนี้ยมันก็ชัดเจนเลยว่าคำว่าพระเจ้าเนี่ยเป็นการบอกว่านี่คือพระมหากษัตริย์ หรือว่าเป็นบุคคลสำคัญอยู่ในราชวงศ์นะคะ ในขณะที่ตรงกลางก็จะเป็นชื่อใช่ไหมว่าคนคนนี้ชื่ออะไรหรือว่าถ้าไม่ได้เป็นชื่อตัวเองก็อาจจะเป็นชื่อราชวงศ์หรือชื่ออะไรที่เขาตั้งขึ้นให้มา และสุดท้ายนะคะ ตรงตัวเลขที่บอกว่า 1 2 3 4 5 เนี่ยมันคือสิ่งที่เรียกว่า regnal number นะคะ เป็นสิ่งที่เอาไว้บอกเวลาที่คนเนี่ยชื่อซ้ำกัน ยกตัวอย่างเช่นในฝรั่งเศสเนี่ยมีพระเจ้าหลุยเยอะมาก 14 15 16 องค์เนี่ยนะคะ ถ้าสมมติบอกเฉยๆว่าพระเจ้าหลุยเป็นคนที่ก่อตั้งพระราชวังแวร์ซายเราก็ไม่รู้ว่าหลุยคนไหนไง เพราะว่าไม่มีนามสกุลเป็นราชวงศ์นะคะ เขาก็เลยต้องมีการกำหนดค่ะว่าเป็นหลุยที่ 1 หลุยที่ 2 หลุยที่ 3 นะคะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะคะวิวพูดไปค่อนข้างละเอียดแล้วค่ะตอนที่พูดถึงสิ่งที่ตามมาจากการสวรรคตของควีนอลิซาเบธที่ 2 ใช่ไหมคะ ดังนั้นวันนี้วิวขออนุญาตไม่พูดซ้ำอีกนะ อย่างไรก็ตามค่ะที่วิวจะต้องมาเกริ่นแบบนี้ก็เพราะว่าตอนนี้เรากำลังจะพูดถึงพระเจ้าจอร์จใช่ไหมขึ้นชื่อว่าจอร์จเนี่ยนะคะอ่ะจริงๆมันก็เป็นชื่อที่ชาวยุโรปเนี่ยใช้กันในหลายประเทศ ทุกคนรู้ไหมว่าในอังกฤษเนี่ยมี king ที่ชื่อว่าพระเจ้าจอร์จเนี่ยเยอะมากนะคะ ซ้ำกันถึง 6 องค์ด้วยกันค่ะ ก็คือมีตั้งแต่พระเจ้าจอร์จที่ 1 ไล่ไปจนถึงพระเจ้าจอร์จที่ 6 เลยนะ แล้วเวลาที่เราอุทานว่าโอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมากเนี่ยเราหมายถึงพระเจ้าจอร์จคนไหนกันแน่ เพราะว่าทุกคนเนี่ยก็มีวีรกรรมที่แบบเด่นๆทั้งนั้นเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นพระเจ้าจอร์จที่ 1 กับพระเจ้าจอร์จที่2เนี่ยนะคะ ก็เป็นคนที่มีความสำคัญในประวัติศาสตร์อังกฤษ แต่ว่าอาจจะไม่ได้มีบทบาทอะไรขนาดนั้น เพราะว่าพระเจ้าจอร์จที่1เนี่ยนะคะถือว่าเป็นกษัตริย์องค์แรกของราชวงศ์แฮนโนเวอร์ค่ะ ก่อนหน้านั้นก็จะเป็นราชวงศ์สจวตใช่ไหมซึ่งคนปกครองคนสุดท้ายคือควีนแอนนะคะพอไม่มีลูกปุ๊บเขาก็ต้องไปหาสายอื่นที่เป็นญาติโกโหติกากันมา แล้วก็ได้มาเป็นพระเจ้าจอร์จนี่แหละบังเอิญว่าพระเจ้าจอร์จที่1เนี่ยนะคะไม่ได้ปกครองแค่อังกฤษค่ะ แต่ว่าเป็นกษัตริย์เยอรมันในสมัยนั้นด้วยนะคะ ดังนั้นพระองค์ก็คือควบ2บัลลังก์ไปเลยจ้าแล้วก็พระองค์เนี่ยสำคัญตรงที่ว่าเป็นต้นราชวงศ์แฮนโนเวอร์แต่หลังจากนั้นเนี่ยก็แทบจะไม่มีบทบาทอะไรเลย เพราะว่าไม่ค่อยได้สนใจอังกฤษเท่าไหร่รวมถึงพระเจ้าจอร์จที่ 2 ที่เป็นลูกเนี่ยก็คล้ายๆกันคือตัวเองก็พูดภาษาเยอรมันเกิดที่เยอรมัน แล้วก็มีแค่เป็นตำแหน่งว่าเออฉันเป็น king อังกฤษด้วยนะแต่ฉันไม่ได้สนใจนะคะ ดังนั้นถ้าเราจะบอกว่าพระเจ้าจอร์จที่เขาอุทานถึงคือพระเจ้าจอร์จที่ 1 กับ 2 เนี่ยอันนี้ก็อาจจะไม่ใช่นะเพราะว่าคนอังกฤษไม่ค่อยได้อินนะคะ ส่วนพระเจ้าจอร์จที่3เนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นหลานปู่ของพระเจ้าจอร์จที่ 2 ค่ะ เป็นกษัตริย์พระองค์แรกในราชวงศ์แฮนโนเวอร์เลยนะคะที่เป็นคนอังกฤษค่ะคือเกิดและโตในอังกฤษในขณะที่ ปู่กับทวดของตัวเองเนี่ยเกิดที่เยอรมันแล้วก็ไม่สนใจอังกฤษใช่ไหมคะ พระเจ้าจอร์จที่3เนี่ยนะคะปกครองค่อนข้างนานเลยค่ะอยู่ประมาณ 60 ปีด้วยกันนะคะ และในสมัยของพระองค์เนี่ยก็มีอะไรสำคัญสำคัญเกิดขึ้นเต็มเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสหรัฐอเมริกาที่ประกาศอิสรภาพไปทำให้อังกฤษเนี่ยเสียอาณานิคมก้อนใหญ่ รวมถึงในช่วงเวลาเดียวกันอังกฤษก็ไปเจอออสเตรเลียก็เลยได้อาณานิคมใหม่มาด้วยนะคะ แต่พระเจ้าจอร์จที่3เนี่ยนะคะก็มีปัญหานิดนึงคือเขาจะเมาส์กันว่าพระเจ้าจอร์จที่3นี่สติไม่ค่อยดีคุ้มดีคุ้มร้ายนะอารมณ์หงุดหงิดอารมณ์เสียง่ายอะไรอย่างนี้ ถัดไปที่พระเจ้าจอร์จที่4เนี่ยนะคะก็เป็นคนสำเร็จราชการแทนพระเจ้าจอร์จที่ 3 บางช่วงแหละในระหว่างช่วงระยะเวลาปกครองที่สั้นมากๆของพระเจ้าจอร์จที่4เนี่ยนะคะพระเจ้าจอร์จที่4ขึ้นชื่อมากเรื่องความเจ้าชู้และความสุรุ่ยสุร่ายค่ะ ก็คือแบบชอบความหรูหราชอบสร้างอะไรฟุ้งเฟ้อมากๆ ดังนั้นยุคสมัยของพระเจ้าจอร์จที่4เนี่ยนะคะก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของศิลปะแบบหนึ่งที่เรียกว่า Regency Era ค่ะ ในยุคสมัยนั้นนะศิลปะมันจะเฟื่องฟูสวยงาม อย่างพวกบ้านจัดส่งบ้านจัดสรรหรูๆในประเทศไทยเนี่ยก็ได้รับแรงบันดาลใจจากศิลปะแบบ Regency นี่แหละทุกคน และศิลปะหรูหราแบบนี้นะคะ ก็จะส่งต่อมาที่ยุควิกตอเรียต่อมานี่แหละค่ะ นอกจากเรื่องศิลปะเนี่ยพระเจ้าจอร์จที่ 4 ก็ไม่ได้มีบทบาทอะไรสำคัญมากมาย ทีนี้ประเด็นก็คือพระเจ้าจอร์จที่ 1 ถึงพระเจ้าจอร์จที่4เนี่ยปกครองติดกัน 4 องค์เลยค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงระยะเวลา 116 ปีนะคะ ที่ชาวอังกฤษเนี่ยคุ้นเคยกับการที่มีกษัตริย์ชื่อว่าพระเจ้าจอร์จค่ะ ดังนั้นหลายคนก็เลยเข้าใจว่าอะชาวอังกฤษเนี่ยน่าจะคุ้นปากใช่ไหมพระเจ้าจอร์จที่ 1 2 3 4 เรียกกันมาเป็นร้อยปีก็เลยติดปากว่าพระเจ้าจอร์จพระเจ้าจอร์จแต่จริง ๆ แล้วต้องบอกว่าไม่ใช่ค่ะทุกคนพระเจ้าจอร์จ4องค์นี้ยังไม่ใช่ที่มาของคำว่าโอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมากนะคะ ส่วนพระเจ้าจอร์จที่ 5 กับพระเจ้าจอร์จที่6เนี่ยนะคะก็ต้องกระโดดข้ามช่วงยุคเวลาของควีนวิกตอเรียมานิดนึงค่ะ ข้ามมาที่ House of Windsor นะคะหรือว่าราชวงศ์วินเซอร์ราชวงศ์ปัจจุบันของอังกฤษนี่แหละ พระเจ้าจอร์จที่5เนี่ยนะคะก็จะอยู่ในช่วงเวลาตรงกับสมัยประมาณรัชกาลที่ 5 รัชกาลที่ 6 ของประเทศไทยนะเพราะว่านี่คือกษัตริย์อังกฤษที่อยู่ในยุคสงครามโลกครั้งที่ 1 ที่หน้าตาเหมือนกับซาร์นิโคลัสของรัสเซียเป๊ะๆคนนั้นแหละค่ะที่เราคุ้นเคยกันดีนะคะ พระเจ้าจอร์จที่ 5 แห่งอังกฤษค่ะ และข้ามมาที่พระเจ้าจอร์จที่6เนี่ยก็เป็นลูกของพระเจ้าจอร์จที่ 5 แล้วค่ะ แต่ว่าไม่ได้ครองราชย์ติดกันนะคะ เพราะว่ามีคิงเอ็ดเวิร์ดที่ 8 ที่สละราชสมบัติไปแต่งงานกับผู้หญิงชาวอเมริกันเนี่ยขั้นหนึ่งคนนะและพระเจ้าจอร์จที่6เนี่ยนะคะก็คือพ่อของควีนอลิซาเบธที่ 2 นั่นแหละค่ะ ส่วนพระเจ้าจอร์จที่7เนี่ยนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีค่ะ แต่พอจะเดากันได้นะว่าเดี๋ยวต่อไปอีกไม่นานเนี่ยเราจะมีพระเจ้าจอร์จที่ 7 แน่ๆ เพราะว่าตอนนี้คิงชาลส์ปกครองอยู่ใช่ไหมคะลำดับสืบสันตติวงศ์ต่อจากคิงชาลส์เนี่ยก็คือเจ้าชายวิลเลียมที่เป็น Prince of Wales องค์ปัจจุบันก็น่าจะขึ้นเป็นคิงวิลเลียมแหละไม่น่าจะเลือกชื่ออื่นนะคะ แล้วต่อจาก Prince วิลเลียมเนี่ยลำดับต่อไปก็จะเป็น Prince George นะคะน้องจอร์จผู้น่ารักที่เราเห็นกันมาตั้งแต่เด็กนั่นแหละ ซึ่งก็น่าจะเดากันได้ว่าในอนาคตอันแสนไกลเนี่ยถ้าขึ้นมาปกครองก็น่าจะขึ้นเป็นคิงจอร์จที่ 7 แห่งอังกฤษนะคะ ตอนนี้ทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วนะคะว่าโอ้โห กษัตริย์อังกฤษมีชื่อพระเจ้าจอร์จเยอะเหลือเกิน แล้วพระเจ้าจอร์จที่ 1 ถึงพระเจ้าจอร์จที่ 6 หรือพระเจ้าจอร์จที่ 7 ในอนาคต
ใครคือคนที่เขาอุทานถึงกันล่ะ
อันนี้ก็ต้องบอกว่าไม่ใช่อยู่ดีนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ คนที่เราพูดถึงเวลาเราบอกว่าโอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก เขาไม่ใช่กษัตริย์ค่ะทุกคน แต่เขาเป็นคนธรรมดาเหมือนพวกเรานี่แหละ และหลายๆคนที่เกิดทันก็น่าจะรู้คำตอบนี้ตั้งแต่เห็นชื่อคลิปแล้วแล้วก็งงว่าวิวไปไล่เรื่องกษัตริย์ทั้งหลายทำไม อันนี้ขอโทษจริงๆนะคะ เพราะว่าช่องเราต้องสนุกและมีสาระด้วยดังนั้นวิวก็ขออนุญาตนอกเรื่องตามสไตล์นิดหนึ่งนะ แล้วคุณพระเจ้าจอร์จที่เราพูดถึงในโอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมากเนี่ยคือใคร เราจะต้องมาแบ่งประโยคกันให้ดีๆค่ะ เพราะว่าหลายคนอ่ะเวลาที่พูดคำว่าโอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก เราจะแบ่งว่าโอ้พระเจ้าจอร์จแล้วก็มันยอดมากใช่ไหมแต่จริงๆแล้วนะคะ ถ้าจะแบ่งให้ถูกหลัก grammar เนี่ยมันจะต้องแบ่งว่าโอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก แปลว่าคำว่าโอ้พระเจ้าเนี่ยมันแปลมาจากคำอุทานของฝรั่งทั่วไปที่เราได้ยินกันนั่นแหละค่ะที่เขาอุทานว่า oh my god หรือว่า oh god นะคะ ในขณะที่มันยอดมากคือ it's great it's good it blah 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 ก็แล้วแต่นะ คนที่เราจะพูดถึงเนี่ยมันคือคนธรรมดาที่ชื่อจอร์จเท่านั้นค่ะ แล้วถามว่าคุณจอร์จคนนี้มาจากไหนทำไมคำพูดนี้มันถึงติดหูเราขนาดนี้ ง่าย ๆเลยค่ะ มันมาจากโฆษณาทุกคนแล้วมันเป็นโฆษณาในยุคแบบ 90 นะที่ทุกคนจะได้ยินมันกล่อมใส่หูกล่อมใส่หูเยอะมาก เพราะมันมาจากโฆษณา TV Direct นั่นเองนะคะ ซึ่งคลิปนี้เขาไม่ได้จ่ายวิวนะ แต่ว่าวิวอยากพูดถึงเขาดังนั้นไม่เป็นไรนะคะทุกคนเดี๋ยวเราเล่ากันต่อค่ะ คือ TV Direct เนี่ยนะคะมันเป็นบริษัทที่เขาทำทีวีช้อปปิ้งค่ะ นึกในยุคสมัยที่แบบอินเทอร์เน็ตยังไม่ได้เฟื่องฟูแบบนี้ ยังไม่ได้มีอีคอมเมิร์ซกดสั่งของในอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างนี้อยู่นะคะ การขายของสมัยนั้นน่ะถ้าไม่ได้ไปวางตามห้างตามร้านเนี่ยเขาก็มีวิธีคือใช้ทีวีช้อปปิ้งนั่นแหละ ซึ่งมันเป็นแบบนวัตกรรมที่ล้ำมากในยุค 90 น่ะมันก็จะมีพิธีกรออกมาแล้วก็มาบอกว่าอันนี้นะคะมีสิ่งนั้นสิ่งนี้ถ้าสนใจก็โทรเข้ามาตอนนี้สั่งกับเราแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปส่งที่บ้านอะไร ก็คล้ายๆกับการไลฟ์ขายของทุกวันนี้นี่แหละ แต่มันอาจจะแค่ผ่านทีวีไม่ได้ผ่านอินเทอร์เน็ตนะซึ่งลักษณะของทีวีช้อปปิ้งแบบนี้เนี่ยนะคะ ก็เข้ามาที่ประเทศไทยครั้งแรกในปี 1990 ค่ะ ในช่อง 7 สีทีวีเพื่อคุณนั่นเองนะคะ ก็จะมีคนมาขายของในช่วง 9 โมงเช้าแล้วก็บ่าย 3 อย่างละ 90 วิเท่านั้นแหละ มาขายของแล้วก็ให้โทรสั่งแปลว่าใครจะสั่งนี่ต้องแบบเฝ้าทีวีดู แล้วก็ดูว่าเขาจะขายอะไรนะคะ หลังจากนั้นค่ะก็มีช่องนั้นช่องนี้เนี่ยทำตามมาเรื่อยๆ แต่ก็ยังไม่ได้เกี่ยวข้องกับพระเจ้าจอร์จของเราเท่าไหร่ค่ะ จนกระทั่งมันเริ่มมีทีวีต่างชาติเนี่ยเข้ามาตีตลาดไทยนะคะ ในวันที่ 7 กรกฎาคมปี 1997 ค่ะ มีบริษัท Quantum Television จาก Quantum Group เนี่ยนะคะเขาก็เริ่มเอาทีวีช้อปปิ้งจากนิวซีแลนด์เนี่ยเข้ามาในประเทศไทยค่ะ ก็เป็นลักษณะของฝรั่งเนี่ยแนะนำขายของอะไรแทนที่จะเป็นคนไทยแนะนำกันเองนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าในสมัยนี้เราอาจจะรู้สึกว่าการขายของทางไลฟ์ทางอะไรมันมีเทคนิคเต็มไปหมด แต่การขายของสมัยก่อนมันคือจืดมากๆค่ะมันจะเป็นแบบประมาณว่านี่นะคะ อันนี้เป็นครีมดีมากๆเลยทาแล้วผิวขาวใสนู่นนี่นั่น ก็เอาไปใช้แล้วกันใครสนใจใช้ตามดิฉันก็อย่าลืมโทรหานะคะ คือมันจืดทุกคน พอมันมีการขายของของฝรั่งเข้ามาเนี่ยนะคะ มันก็จะเริ่มแบบอุ๊ยทำไมมันดูน่าใช้กว่าปกติทำไมเขามีเทคนิค marketing ใหม่ๆล่ะอะไรอย่างนี้ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ขายดีขนาดนั้นทุกคน เพราะว่ามันดันเข้ามาในปี 1997 นะคะ เราเนี่ยเจอวิกฤตต้มยำกุ้งกันอยู่ค่ะ ต่อให้เขาจะพูดจาน่าใช้ขนาดไหนก็ตาม แต่เราไม่มีตังค์ไง ต่อให้เราอยากได้เราก็ต้องกัดฟันไว้แล้วเราก็ปล่อยผ่านไปนะคะ ดังนั้นเรื่องนี้เนี่ยนะคะ มันก็ซาซาไปค่ะ จนกระทั่งในปี 1999 เนี่ยนะคะ คุณทรงพล ชัญมาตรกิจเนี่ยเขาก่อตั้งบริษัทหนึ่งขึ้นค่ะ ก็คือบริษัท TV Direct นั่นเองนะคะ TV Direct ที่แปลว่าทีวีขายตรงอะซึ่งบริษัทนี้เนี่ยนะคะก็จะเป็นบริษัทนำเข้าของจากต่างประเทศค่ะ ก็มีนำเข้าจากทีวีควอนตัมนำเข้าจากที่นู่นที่นี่มานะคะ แล้วก็เอามาขายในลักษณะของทีวีช้อปปิ้งนั่นแหละค่ะ ซึ่งสิ่งที่เขาเอามาขายเนี่ยนะคะ ก็จะมีแทบทุกอย่างเลยทุกคน เครื่องใช้ในบ้านอุปกรณ์ทำความสะอาดเครื่องออกกำลังกายเสื้อผ้าอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดค่ะ และวิธีการขายของเขาเนี่ยนะคะ มันแบบน่าตื่นตะลึงมากสำหรับคนไทยยุคนั้น อย่างที่บอกมันเป็นเทคนิค marketing ใหม่มากๆของยุคนั้นนะคือที่ผ่านมาเรายืนขายกันเฉยๆใช่ปะแต่เนี่ยเขาเริ่มมาจากบอกก่อนว่า คุณเคยเจอปัญหานี้หรือไม่ ไม้ปัดขนไก่ที่ใช้อยู่ขนชอบร่วง เวลาปัดอะไรก็กระจุยกระจาย คือปกติเราปัดมันก็จะไม่กระจุยกระจายนะ แต่ว่าพอไปอยู่ใน TV Direct เนี่ยไอ้ไม้ปัดขนไก่ที่เราใช้กันมาเป็น 10 ปีเนี่ยพอไปปัดโดนชั้นวางของของ TV Direct นิดนึงมันก็จะแบบกระจายโอ้ฝุ่นฟุ้งโอ้แบบว่าใช้ไม่ได้อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วเขาก็จะบอกว่านี่ไม้ปัดขนไก่ไฟฟ้าสถิตเป็นแบบใหม่สามารถเข้าซอกเข้าซอนนู่นนี่นั่นได้ คนก็จะแบบโอ้โอ้อยากใช้อยากใช้แล้วก็โทรสั่งประมาณนี้ค่ะ ซึ่งจุดเด่นมากๆของ TV Direct เนี่ยนะคะ ก็คือพอมันเป็นคลิปขายของจากต่างประเทศเนี่ยนอกจากมันจะน่าสนใจแล้วอะเขายังมีการพากย์เสียงทับลงไปอีกนะคะ แล้วคนที่พากย์เนี่ยก็คือพากย์แบบน่าตื่นเต้นมากอย่างที่วิวเล่าให้ฟังเมื่อกี้คือแค่การปัดฝุ่นของคุณมันจะแบบว่าเห็นไหมว่าไม้ปัดขนไก่ไฟฟ้าสถิตของเราสามารถสอดซ้อนเข้าไปได้ในทุกที่ทุกองศา สามารถเปลี่ยนหัวได้ 38 หัวอะไรอย่างเงี้ยและในบรรดาการโฆษณาทั้งหมดของ TV Direct เนี่ยนะคะ สิ่งที่ติดตาตรึงใจมนุษย์ชาวไทยเราที่สุดก็คือ โฆษณาอุปกรณ์ลดน้ำหนัก อุปกรณ์ออกกำลังกายนี่แหละค่ะ คือมันจะมีพิธีกร 2 คนนะ คนหนึ่งชื่อจอร์จอีกคนหนึ่งชื่อซาร่าค่ะ เขาก็จะออกมาแบบคุณมีปัญหานี้หรือไม่ การซิทอัพแบบธรรมดาทำให้คุณปวดหลังและซิทอัพไม่ขึ้น วันนี้เราขอเสนอเครื่องออกกำลังกาย Abdominizer แล้วมันก็จะเป็นเครื่องออกกำลังกายแบบนั้นแบบนี้ล้ำขึ้นเรื่อยๆออกมานะคะ ตอนแรกก็จะเป็นแบบเครื่องพยุงหลังซิทอัพเป็นเหมือนเก้าอี้ธรรมดา ผ่านไป 3-4 เดือนมันบอกว่าคุณมีปัญหานี้หรือไม่อีกครั้งนึงแล้วเป็นแบบวงล้อซิทอัพใหญ่บึ้ม ซึ่งก็การซิทอัพธรรมดามันต้องขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างนี้นะคะ ทีเนี้ยประเด็นก็คือคุณจอร์จกับซาร่าเขาก็จะสาธิตให้เราดูใช่ไหมแล้วระหว่างที่กำลังออกกำลังกายเนี่ยนะคะสองคนนี้มันก็จะบิ้วกันเองค่ะจอร์จก็จะแบบนี่ดูสิซาร่าการซิทอัพของฉันมันง่ายจริงๆซิกแพคของฉันเริ่มขึ้นแล้วฝั่งซาร่าก็จะแบบโอ้จริงเหรอจอร์จจริงเหรอมันสุดยอดมากเลย โอ้พระเจ้าพระเจ้าจอร์จมันยอดมาก นี่แหละค่ะที่มาของคำว่าโอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก มันคือการบิ้วกันในโฆษณาของ TV Direct ระหว่างจอร์จกับซาร่านะคะ ซึ่งคนที่พากย์เสียงนี้เนี่ยนะคะ ที่ทำให้ติดตราตรึงใจติดหูของเราเนี่ยคนที่พากย์เป็นจอร์จเนี่ยนะคะ ก็คือคุณต้อยสมพรอ่วมใจบุญค่ะ คนเดียวกับที่พากย์เป็นกัปตันอเมริกาในทุกเรื่องของมาเวลแล้วก็พากย์เป็นเดอะร็อกในหลาย ๆ เรื่องด้วยนะคะ ส่วนคนที่พากย์เป็นซาร่าเนี่ยก็คือคุณมดอังคณาพานประทีปค่ะ คนที่พากย์เป็นเจนฟอสเตอร์ในทอ รวมถึงพากย์วินจีเซลใน Enchanted นะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ถึงจะบอกว่า TV Direct เนี่ยมันดังแค่ไหน มันติดหูแค่ไหน มันตลกแค่ไหนเนี่ย เราก็ยังไม่รู้สึกว่ามันเป็นมีมขนาดนั้นจนเอามาพูดกันทั่วบ้านทั่วเมืองหรอก จนกระทั่งมันมีคนคนหนึ่งเนี่ยนะคะ เอามาล้อค่ะ เดากันได้ไหมว่าคนคนนั้นคือใคร แน่นอนว่าคนคนนั้นก็คือพี่โน้ตอุดมนะคะ ในเดี่ยวไมโครโฟนครั้งที่ 6 นั่นเองค่ะ คือพี่โน้ตก็เห็นว่ากระแส TV Direct เนี่ยมันมานะ แล้วคนก็แบบดูกันติดกัน ก็เลยเอามาล้อลงในเดี่ยว 6 นะคะ โดยที่แบบเอามาล้อจอชกับซาร่านี่แหละก็ไอเครื่องออกกำลังกาย Abdominizer มันก็เลยกลายเป็นมุกที่ติดหูพวกเราแล้วเราก็เลยเหมือนกับคนที่เกิดทันเดี่ยว 6 ก็จะพูดติดปากกันว่าโอ้พระเจ้าจอชโอ้พระเจ้าจอชมันยอดมากโอ้จอชโอ้ซาร่าคุณเคยมีปัญหานี่หรือไม่นู่นนี่นั่นก็จะกลายเป็นเหมือนแบบชุดคำที่ติดปากกันมาจากเดี่ยว 6 ที่ล้อ TV Direct อีกครั้งหนึ่งนั่นแหละค่ะ ดังนั้นใครที่อาจจะเกิดไม่ทันเดี่ยว 6 หรือว่าอาจจะเกิดไม่ทันยุค TV Direct ตอนนี้ก็น่าจะได้รู้แล้วนะคะว่าที่มาที่ไปของพระเจ้าจอร์จที่เราพูดถึงกันคือใครกันแน่ค่ะ ไม่ใช่กษัตริย์ของอังกฤษ ไม่ใช่กษัตริย์ของประเทศไหนทั้งนั้น แต่มันคือคุณจอร์จที่อยู่คู่กับคุณซาร่าแล้วก็ขายของลดน้ำหนักให้กับพวกเรานั่นเองค่ะ เอาเป็นว่าถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะอ่ะดูจนจบแล้วสารภาพมาซะดีๆ ใครที่แค่กดคลิปนี้เข้ามาดูเพราะว่าระลึกถึงอดีตแต่จริงๆแล้วรู้คำตอบอยู่แล้วฉันเกิดทันจอร์จฉันเกิดทันซาร่าฉันเกิดทัน TV Direct แล้วเคยกดสั่งซื้อของด้วยคอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างได้นะคะ ส่วนตัววิวเกิดไม่ทันวิวเกิดมาก็เจอแบบพิมรี่พายไลฟ์ขายของแล้ว ยังอายุน้อยอยู่เข้าใจไหมเพราะว่าอายุวิวเป็นความลับของจักรวาลนะคะทุกคน <laughs> เอาเป็นว่าวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ